หนึ่งวิธีสร้างนิสัยการอ่านหนังสือแบบอัตโนมัติ เป็นเทคนิคที่พี่เอามาจากหนังสือของนายแพทย์นันทพล ในหนังสือบอกว่าถ้าเราอยากมีนิสัยอะไรให้เราเพิ่มสิ่งสิ่งนั้นลงไปหลังกิจกรรมที่เราทำบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นหลังล้างหน้าหลังแปรงฟันหลังอาบน้ำหลังกินข้าวหลังตื่นนอนได้หมดเลย เช่นเราอยากฝึกทำโจทย์ เราอาจจะเพิ่มสิ่งสิ่งนี้ไปหลังจากที่เรากินข้าวกลางวันก็ได้ หลังจากกินข้าวกลางวันเสร็จจะทำโจทย์หนึ่งข้อ หรืออาจจะหลังเลิกเรียนที่โรงเรียนเสร็จจะทำโจทย์หนึ่งข้อ หรือก่อนนอนอาจจะท่องศัพท์สามคำ หรืออาจจะเป็นหลังล้างหน้าตอนเช้าจะอ่านหนังสือหนึ่งหน้า จะเป็นนิสัยอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วมันมีผลต่ออนาคตเรา ในหนังสือทิ้งท้ายไว้ว่าการเติมนิสัยเล็กๆลงไปหลังจากกิจกรรมที่เราทำอยู่เป็นประจำ เมื่อเราทำบ่อยๆ มันจะกลายเป็นนิสัยที่ทำได้อย่างอัตโนมัติ และมันจะเกิดผลลัพธ์ได้แบบไม่ต้องฝืนตัวเองเลย